สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาตำซั่วขนมจีนนะคะมะละกอ กำลังเหลืองหน่อยๆ โอเคพริกประมาณนี้นะคะ ใส่ผงชูรสหน่อยเนาะใครไม่กินไม่ต้องใส่นะคะ หรือใครแพ้ก็ไม่ต้องใส่ <coughs> แม่ทัพพีเนี่ยมาบังเพื่อไม่ให้เขากระเด็นนะคะ เขาก็ยังกระเด็นเนาะเอาเข้ามาหน่อย ค่ะอวดหน่อยนะคะวันนี้เราจะกินกับกากหมูกรอบๆหรือแคบหมูนั่นเองนี่ค่ะ ทอดใหม่ๆเลย นี่ก็จะมาเริ่มปรุงนะคะเมย์ใส่น้ำตาล นี่ค่ะ น้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวได้หมดเลย เขาจะไม่หวานแหลมเท่าน้ำตาลทรายนะคะ ใส่มะนาวค่ะ ขอตำนิดนึงก่อนให้น้ำตาลกับพริกกับมะนาวเข้ากันก่อน โอเค ได้ทีเดียวก็ใส่มะเขือเทศค่ะ น้ำออกมาฉ่ำๆ เรายิ่งตำเยอะก็จะยิ่งเปรี้ยวมะนาวนะคะ ตำใส่ขนมจีนแม่จะต้องใส่ให้เขามีน้ำหน่อยเนาะ ใส่มะละกอลงไปก่อน ปลาร้าก็เขย่าหน่อยนะคะ ขนมจีนเราเกือบกิโลเลย ก็เลยจะใส่ปลาร้าเยอะนิดนึงสัก2 ทัพพีนะคะ น้ำปลา น้ำมะขามค่ะ อุ้ย แม่ไม่ได้ทำเขาข้นมากนะคะ เพื่อให้เขามีน้ำด้วยเนาะ นี่แหละค่ะสีน่ากินมากค่ะคุณผู้ชม แซ่บแซ่บ ใส่ขนมจีนลงไปเลยค่ะ ครกโตไม่ทันเลยนะคะ ใส่หมดเลย ถ้าใครไม่ชอบเป็นเส้นยาวๆก็ตัดก่อนที่จะมาตำนะคะ แต่เมย์ชอบกินแบบเป็นเส้นยาวๆเลยนะคะ ดูสิคะหน้าตาน่ากินไหมคะ ตำขนมจีนเขาแห้งๆเกินไปเลยนี่ไม่ว่าเขาไม่ค่อยแซ่บนะคะ ตำใส่ขนมจีนต้องมีน้ำหน่อยๆเนาะคุณผู้ชม เมย์ก็จะสากออกแล้วนะ นี่ค่ะใช้คลุกเคล้าเขา ดูสีสิคะ ชิมหน่อยนะคะ ชิมคำโตๆเลย แซ่บเลยค่ะ เอาตักเสิร์ฟกันเลย นี่ค่ะน่ากินไหมคะคุณผู้ชม ตำขนมจีนค่ะตำซั่วขนมจีนง่ายๆเลย แต่ไม่รับรองว่าอร่อยนะคะ นี่ค่ะมะเขือกรอบๆซะหน่อยเนาะ เรียบร้อยแล้วค่ะตำซั่วขนมจีนของ นี่ค่ะน่ากินไหมคะ ง่ายๆเลยใช่ไหมคะรสชาติก็แซ่บๆแบบที่เราอยากกินเลยค่ะกินกับผักสดๆนะคะถ้าชอบคลิปของพวกเราเมย์ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องครัวเมย์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้เมย์ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ